สวัสดีค่ะ วันนี้ยะตาก็พามาดูไม้สวยงามประดับอีกต้นหนึ่งนะคะ คือวันนี้ย่าไปที่ตลาดนัดนะ ก็ได้มาอันนี้เนี่ยใบเขานี่สวยงามมากนะคะ ต้นแม่ของเขาเนี่ยจะเป็นทรงพุ่มนะ ใบมีขนาดใหญ่นะ แต่ตัวนี้นี่เป็นต้นเป็นหน่อที่เขาแยกออกมานะ เพิ่งจะมีแค่2ใบเองนะ อันนี้คือลักษณะใบของเขานะคะ เส้นกลางใบเขานี่จะมีสีชมพูนะคะ ส่วนขอบใบก็จะมีลายออกสีม่วงนิดๆนะ แต่ถ้าเป็นใบขึ้นใหม่ก็จะเป็นลายขาวๆ ลายยังไม่เด่นชัดนะ ทีนี้เรามาดูต้นของเขานะคะ เนี่ย อันนี้เพิ่งออกมาได้2ใบนะคะ นี่ ย่าซื้อมา 50 บาทนะคะ อันนี้เขามาขายที่ตลาดนัด เขาแยกต้นของเขา เขามีต้น เขามีกอ แล้วเขาก็แยกออกมานะคะ เอามาขายนะ ก็มีอยู่ต้นเดียวนะคะ ที่ย่าเห็นเนี่ย มีอยู่ต้นเดียว ก็เลยทดลองซื้อมานะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ใบที่2นี่เขาก็เริ่มจะมีลายออกชมพู ออกขาวนิดๆนะคะ แต่ถ้าเป็นต้นที่เขาแก่หรือว่ามีต้นขนาดใหญ่แล้วนี่ ใบเขาจะออกม่วงนิดๆนะคะ จะเป็นสีเขียวม่วงนะ ชอบอยู่ในร่มนะคะ สำหรับตัวนี้เป็นไม้ตระกูลคล้านะคะ ตระกูลคล้านะ เขาบอกว่าเรียกว่าหางนกยูงนะ ก็ดูเผินๆก็คล้ายๆกับหางนกยูงตอนมันลำแพนนะคะ เนี่ยตัวนี้ อันนี้ย่าเอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่พอได้มาก็เลยใส่เลย คิดว่าจะเร่งให้เขาเติบโต ตัวนี้กำลังจะออกใบที่3นะ ก็จะลองเลี้ยงดู เขาบอกว่ากว่าจะได้ต้นโตนี่ก็ใช้เวลานานมาก ถือว่าเป็นพืชที่โตค่อนข้างช้านะคะ บอกได้เลยว่าเป็นคล้าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะ ที่มีความสวยงามมากนะ ขนาดต้นเล็กๆนี่ยังสวยขนาดนี้นะ ลองคิดดูว่าเมื่อเขาโตเต็มวัยแล้วเนี่ยเขาจะสวยขนาดไหนนะ ย่าเจอย่าก็ชอบเลยนะ เลยซื้อมาเลย คิดว่ามาเลี้ยงไว้ดูนะคะ เอาไว้ชมเลี้ยงไปเรื่อยๆ ว่าเขาจะโตขนาดไหนนะ สำหรับวันนี้ย่าก็เอาคล้านะคะ บอกว่าเป็นพันธุ์หางนกยูงนะคะ คล้าพันธุ์หางนกยูงเอามาปลูกนะ ก็ซื้อมาต้นหนึ่งก็50 บาท ก็อยากจะเอามาอวดนะ เอามาให้ชมกันว่าเขาสวยกันขนาดไหนนะ สำหรับพืชตระกูลคล้าเนี่ยก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ มีเยอะแยะ มีพันธุ์สวยๆก็เยอะ มีราคาแพงๆก็เยอะนะคะ ตัวนี้ย่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะแพงหรือไม่แพงนะคะ แต่ก็เห็นก็ชอบก็ซื้อมานะคะ สำหรับวันนี้ย่าก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่านะคะ ก็ พอเป็นกำลังใจให้ทำคลิปออกมาให้ชมกันนะย่าก็จะมีคลิปกับต้นไม้ที่ปลูกหรือว่าในสวนนะคะ วันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ